พี่แดนพี่แดนวิ่งตัดแล้วพี่แดนอยากให้สามัญคนไลฟ์ได้ไหมคะวิถามว่าพี่จะไปไหนมึงแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะไปที่นั่นเฮ้ย ใจได้วะเอ้จะจบเรียกเราอย่างก,กันตรงนี้เลยไหมล่ะมันมีบางอยา่างอยู่ในตัวพี่มันฆาตกรในชุดตำรวจ